เทคนิคการเล่น RLCraft Ep ที่ สาม โดยในคลิปนี้ผมจะมาสอนหา Magic Wand Spirit Soul Katana และ Algavel นะครับ เริ่มกันที่ Magic Wand โดย Magic Wand จะ drop จาก Spawner ครับทุกครั้งที่เราฆ่ามอนหมด wave จะมีโอกาส drop Magic Wand ครับ Magic Wand เป็นอาวุธประเภท Projectile ครับ มี damage อยู่ที่ หก ต้องการ สิบ Agility Level ในการใช้ Magic Wand มีค่า Durability อยู่ที่ พัน ครับ ต่อไป Spirit Soul Katana drop จากมอนที่ชื่อว่า Death Shogun ครับ Spirit Katana มี damage อยู่ที่ สี่สิบ damage ต้องการ ห้าสิบ Melee Level และ สามสิบแปด Agility Level ในการใช้ มี Durability อยู่ที่ สองพัน ครับ สุดท้ายครับ Orgavill โดยทุกคนจะต้องเตรียมของ เก้า อย่างในการ craft ครับ หนึ่ง เอริทิล สอง Dragon Scroll สาม Land Split สี่ Ice Dragon Spirit ห้า Storm Break หก Fire Dragon Spirit เจ็ด Meteor Sword แปด Dragon Egg เก้า Fire Piercer เมื่อเตรียมของครบแล้วก็เอาไป craft ตามรูปที่ผมขึ้นให้ได้เลยครับ ออแกวิลมี damage อยู่ที่ หกสิบ damage ต้องการ ห้าสิบ Melee Level และ สามสิบเก้า Agility Level ในการใช้ มีค่า Durability ที่ สองพัน มี skill เปลี่ยนธาตุโดยเราสามารถเปลี่ยนธาตุได้ด้วยการกดย่อครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย